อ๋อก็คือถ้าประมาณประบ่าถ้าประบ่ามันก็จะแบบมีกระดกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสั้นกว่า
ใช่แต่ก็เลยคิดว่าให้ขึ้นมาอีกสักหน่อยเออน่าจะดีกว่า
ใช่แต่ว่าสั้นกว่าก็ดีกว่านะดูแลง่ายกว่าด้วยแล้วก็แบบแป๊บเดียว
เอาความยาวประมาณนี้ส่วนตรงอย่างอื่นก็ได้
ประมาณ ได้หมดเลย แล้วแต่ตามอันนี้กี่ปีนะครับ4
เลย
ปีไม่ได้ตัดผมเลย
3 ปีใช่
3 ปี <laughs> ยาวมากเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแรงมากนะ <laughs> ได้ตามจัดการให้ว่าแบบ
ใช่
เอาแบบดูแลง่ายๆนะครับจะได้แบบว่า แค่เป่าแห้งก็สวยได้อะ บอกนะเวลาเป่าโคนก็เอามือดึงผมปั๊บแล้วก็เป่าดึงโคนก็ลงเพราะว่าผมเรามีความฟูแล้วก็มีความอยากโศกบ้าง เวลาเป่าปั๊บมันก็จะดึงผมปั๊บมันก็จะคลายตัวลงมามันก็จะแบบเป็นทรงง่ายขึ้น แค่นั้นเอง ก็เป็นวอลลุ่มของเขาด้วย